ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับอยู่ผมบีมชาแนลไอทีเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับเพิ่มบัญชี Facebook สำรองนะ อยากเพิ่มบัญชี Facebook สำรองเป็น2บัญชีทำยังไงนะครับ เช่น เรามีบัญชีอยู่ที่1บัญชีนะครับ แต่เราต้องการเพิ่มนะครับ ให้ไปที่จุด3ขีดครับผม ให้เลื่อนหาไปที่ออกจากระบบนะครับ เวลาออกจากระบบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดมาที่ตรงนี้ครับ เราสามารถเพิ่มบัญชี Facebook ได้เวลาโทรศัพท์เราโดนแฮ็กบัญชี Facebook ไปแล้วเราต้องการเพิ่มน่ะ เหมือนเราเพิ่มบัญชี Facebook อะนะ แล้วบางที เฟซของเราอะถูกแฮ็กไปใช่ไหม และบางทีช่วงโควิดมิจฉาชีพอะมันเอาเฟซเราไปเราสามารถทำได้นะครับ โดยที่เราใส่ชื่อเราลงไปนะครับชื่ออะไรก็ตามนะครับ ชื่อเฟซเรานั่นแหละที่ โดนแฮ็กไปนะครับ ก็ใส่เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ทำการเลือกวันเกิดเลยนะครับ ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่แบบนี้ครับ แล้วก็เลือกเพศเลยนะ ว่าเพศชายหรือเพศหญิง หรือกำหนดเองก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรหรือสมัครด้วยอีเมลนะครับ ทีนี้ผมจะไม่สร้างนะครับ เพราะว่าผมมีเฟซเยอะแล้วนะครับ พอแล้ว นะครับ เนี่ยอันนี้ เวลาเฟซเรามีอยู่ที่1บัญชีใช่ไหมล่ะ เราสามารถ มาเพิ่มบัญชีนี้ได้เนี่ยเห็นไหม ของผมมี2บัญชีเนาะ เนี่ย เวลาเฟซเราเนี่ยถูกแฮ็กไปนะครับ โดยเรา ทำอะไรไม่รู้ตัวเนี่ย หรือตกสิ้นเดือนมาเนี่ยเฟซหายหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาแฮ็กไปเลยนะครับ หรือเอาเฟซเนี่ย ของเราเนี่ยไป ยืมเงินเพื่อนบ้างนะครับ หรือไปขอเป็นเพื่อนบ้าง หรือไปโอนเงินบ้างครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้เหมาะมากๆครับ วิธีนี้ เวลาเฟซเราเนี่ยมีปัญหา หรือเฟซโดนแฮ็กไป โดยที่เราไม่ใช่สาเหตุนะครับ เป็นกรณีใดก็ตามนะครับถ้าเฟซของคุณ ผู้ชม โดนแฮ็กหรือโดนขโมยไปเนี่ยหรือเอาไปยืมเงินเนี่ยหรือไปยืมเงินได้ญาติพี่น้องหรือยืมเงินเพื่อนอะไรเงี้ย เราสามารถเพิ่มได้นะครับเราต้องไปขอเป็นเพื่อนใหม่นะครับ จะเป็นอีก user หนึ่งนะครับเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลอะไรก็ตามนะครับที่ ใช้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็จำรหัส user จำรหัสผ่าน user นะครับให้ดีนะครับ ว่าเราสมัครอะไรไว้นะครับถ้าลืมรหัสผ่านอีกเฟส2เนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมเนี่ย จะทำการแก้ นะครับ จะทำการแก้ให้ท่านผู้ชมดูว่าลืมรหัสผ่านใช่ไหมเดี๋ยวจะทำการแก้ให้ดูนะครับ โอเค ก็ มีข่าวสารแค่นี้ครับ โอเคครับก็ขอบคุณที่มารับชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง บีมชาแนล ไอที ให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ